สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในคลิป Deck Profile Katana World สายกาเกนทัวดากอนหรือสายของฟูมะดากอนนั่นเองนะครับสำหรับสายนี้เนาะจะเป็นกาก้าสายใหม่เนาะเป็นสายใน World Katana World นั่นเอง เป็นสายที่มีลูกเล่นเกี่ยวกับการ ทิ้งมือเกี่ยวกับพวกวิชานินจาอะไรอย่างนี้นะครับเออแล้วก็แยกร่างตีเนาะอืม สำหรับการใน deck นี้จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ ใบแรกเนาะที่เราควรจะใส่เป็น buddy เนาะ เอ่อ นั่นก็คือใบนี้ครับ กาเกนทัวดากอนร่างปกติเนาะ ร่างที่ใส่ได้ทุก world นั่นเอง เอ่อ ที่ผมใช้ฟูมะดากอนเป็น buddy เพราะว่าผมผมไม่มีร่างนี้แบบแบบ แบบเป็นอีกใบหนึ่งเนาะ เออ ผมไม่มีผมก็เลย ใช้ร่างฟูมะดากอนไปก่อนนะครับสำหรับใครที่มีร่างนี้อีกใบหนึ่งก็ใส่เป็น buddy เลยนะครับ ใบนี้เหมาะกับการเป็น buddy เรามากๆนะครับ สำหรับ skill ครับ การนี้สามารถใส่ได้ในทุก flag นะครับผม อืม แล้วก็มี call cost ครับ จ่ายหนึ่ง gauge นำใบบนสุดจากกองการ์ดเข้า soul ครับ แล้วก็มี G Evo เมื่อจบการต่อสู้เนาะของมันอ่ะ เอ่อ call monster ดากอดจากบนมือเราไม่เกินหนึ่งใบโดยจ่าย call cost ครับ อืม แล้วก็มี double attack กับ soulguard นั่นเอง ก็เป็นใบเล่นหลักๆของ deck นี้เนาะ ต่อไปครับ เป็น ร่างของคาตานะเวิลด์นั่นเอง กาเกนทัวฟูมะดากอนครับใบนี้ มี skill คือ call cost ครับนำการ์ดจากช่อง drop เราหนึ่งใบเข้า soul และจ่ายหนึ่ง gauge ครับ เคาน์เตอร์ร่างแยกครับนำการ์ดหนึ่งใบบนสุดของกองเนาะก็คือเอา top กองมาแปะในสนาม เพื่อให้การ์ดนั้นเป็น monster เผ่าดากอด power หกพัน defense หกพัน มีสอง critical นั่นเอง จากนั้นถ้าลงมาด้วย G Evo นะครับ เราสามารถเอาจาก top กองมาแปะเพิ่มได้อีกหนึ่งใบนั่นเอง ก็จะเป็น แปะได้สองใบเนาะแยกร่างได้สองตัวนั่นเองนะครับ เหมือนในอนิเมะเปี๊ยบเลย แล้วก็มี double attack กับ soulguard ครับใบนี้ ต่อไปเป็นร่างรองเนาะที่เอามาใช้เล่นใน deck นี้นะครับ ใครจะใส่สามใส่สองก็ได้นะครับ แต่ผมคิดว่ามันมันเก่งนะครับ มันเก่งร่างนี้เก่งมาก ก็เลยใส่ใส่ไปสี่เลยนะครับเผื่อ เผื่อฟูมาดากอนไม่ขึ้นเนาะร่างนี้ก็จะได้เล่นแทน สำหรับ call cost ครับนำการ์ดหนึ่งใบจากช่อง drop เข้า soul แล้วจ่ายสอง gauge ครับ มี Shadow Drive เนาะตีผ่านกลางของคู่แข่งได้นั่นเอง เมื่อการ์ดใบนี้โจมตีเนาะถ้ามี G Evo อยู่ใน soul ของการ์ดนี้ครับ ยิง monster บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบครับ ถ้ายิงได้ครับจั่วหนึ่งใบแล้วก็ยิง life คู่แข่งสองหน่วยต่อนั่นเอง มี Double Attack Move แล้วก็ soulguard เนาะ ต่อไปครับเป็นเหล่าเพื่อนๆกาก้าหรือว่าเป็น ลูกน้องของกาก้านั่นเองนะครับ ใบแรกครับ กาด็อกเนาะนินด็อกนั่นเองร่างนี้นินด็อกนะครับผม สำหรับ skill ของนินด็อกนะครับ เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามครับ เลือกนินด็อกจากกองการ์ดกี่ใบก็ได้ครับ แล้วก็นำกี่ใบก็ได้จากที่เลือกขึ้นมือครับ ที่เหลือเข้าช่อง gauge นั่นเอง จากนั้นสับกอง อืม เป็นใบเร่งเติม gauge เนาะ ก็คือส่วนใหญ่ก็คือแบบ ใส่ใส่กาด็อกไปสี่ใช่ไหมกาด็อกขึ้นมือหนึ่งก็ลงมา เรียกเพื่อนอีกสามใบครับ แล้วก็แปะเข้าช่อง gauge ให้หมดเลย มันก็จะได้ gauge เยอะมากเนาะอืมสามใบ ง่ายมากครับ ใส่สามเอ้ยใส่สี่เนาะเมื่อกี้ใส่สี่ ต่อไปครับนินแคทครับผม สำหรับนินแคทจะเป็นใบฟาร์มหลักๆของ deck นี้เลยเนาะ เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามครับ ถ้ามีเผ่ามังกรเทพใบอื่นในสนามเราครับ ทิ้งมือหนึ่งครับ ถ้าหากทิ้งครับหนึ่ง gauge หนึ่ง life หนึ่งจั่วนั่นเอง อืม ไม่ติด once per turn เนาะก็คือสแปมลงมาทิ้งทิ้งแล้วก็ชาร์จ life gauge ได้เรื่อยๆนั่นเอง ใส่สี่ครับใบนี้ดีมาก ต่อไปเป็น monster อีกใบหนึ่งครับ เป็นของเก่าเนาะ นั่นก็คือ ที่สุดของการเคลื่อนที่ในพริบตาสกิคาเงะครับสำหรับตัวนี้ผมเอามาวนวิชานินจามาใช้ใหม่นั่นเองสำหรับ skill ก็คือ call cost ครับ จ่ายหนึ่ง gauge ครับ Nano Machine Flash Step ครับ เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนาม นำวิชานินจาจากช่อง drop เราไม่เกินหนึ่งใบกลับขึ้นมือครับ ติด once per turn เนาะ skill นี้ติดชื่อด้วย อืม ก็คือเป็นไวเป็นใบเอามาวนของเล่นใหม่เนาะอืม ใส่สองใบครับใบนี้ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ไปใส่พวกเอ่ออิเล็กตรอนนินจาชิเดนอะไรเงี้ยเนาะแต่ชิเดนผมมีแค่ใบเดียวผมก็เลย ยังไม่ใส่ดีกว่าเนาะอืม ต่อไปครับเป็นการเซตเนาะวิชาอู้งานครับ เป็นเวทมนต์เนาะ monster และ item เผ่ามังกรเทพทุกใบในสนามเราไม่สามารถถูกทำลายด้วยความสามารถการ์ดคู่แข่งครับ แล้วก็มี skill act เนาะสามารถทิ้งวิชานินจาจากบนมือของเราหนึ่งใบและจ่ายหนึ่ง gauge ได้ถ้าหากทำครับจั่วการ์ดสองใบติด once per turn เนาะแล้วก็เซตได้ใบเดียวในสนามครับ ใบนี้เอามาเร่งฟาร์มก็ได้เนาะเอามากันบอร์ดก็ได้ครับ ใส่สี่เลย ต่อไปครับ เป็นการ์ด promo เนาะวิชาวายุลมกดทำลายล้างครับ skill แรกนะครับนำ monster นินจาจากหนึ่งใบจากช่อง drop เรากลับขึ้นมือครับ เมื่อการ์ดนี้ถูกทิ้งด้วยความสามารถจากบนมือนะครับ ชาร์จหนึ่ง gauge หนึ่งจั่วนั่นเอง อืมง่ายๆเลยครับใบนี้ง่ายมากนะครับ ใส่สี่เลยครับ มันใช้ง่าย ใช้ง่ายมากๆนะครับ ต่อไปครับเป็นเวทป้องกันของ deck นี้เนาะนั่นก็คือ วิชาขาซิ่งครับใบนี้ใส่ไว้สี่ใบเนาะเป็นการ์ดเอาไว้ยกเลิกการโจมตีนั่นเอง เราสามารถใช้ได้ในระหว่างการโจมตีของคู่แข่งเนาะ cast cost ครับจ่ายหนึ่ง gauge counter ยกเลิกการโจมตีถ้า ถ้ามีดากอดอยู่บนสนามของเรานะครับ ยิงการ์ดหนึ่งใบในสนามคู่แข่งด้วยนั่นเอง อืม ได้ยกเลิกแล้วก็ได้ยิงเนาะใส่สี่ครับอันนี้เก่งมาก ต่อไปครับ วิชาเรียกปลานั่นเองใบนี้เป็นของสายสายนี้โดยเฉพาะเลยเนาะ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทิ้งจากบนมือครับชาร์จสอง gauge นั่นเอง แล้วก็เป็น skill ที่สองครับนำ monster หรือ item เผ่ามังกรเทพที่มีชื่อการ์ดต่างกันรวม รวมกันไม่เกินสองใบจากช่อง drop เราขึ้นมือเนาะถ้านำขึ้นมือสองใบทิ้งมือหนึ่งครับ เป็นใบที่โดนทิ้งก็ได้ แล้วก็เป็นใบที่ ทำให้ทิ้งมือก็ได้นะครับ อืมใบนี้ดีมากครับ ใส่ไว้สี่นั่นเอง ต่อไปครับ วิชานินจามังกรเทพระบำดาบแยกร่างฟูมะนั่นเอง ใบนี้เป็นใบเอามาเล่นกับกาก้าฟูมะดากอนเนาะเออ มี skill ครับเคาน์เตอร์เลือก monster ดากอนหนึ่งใบบนสนามเราลุก monster ทุกใบในสนามที่มี power เท่ากับการ์ดที่เลือกนั่นเอง ติด once per turn เนาะใบนี้เอามาเพิ่ม wave ได้นั่นเองนะครับ เพิ่ม wave ให้ฟูมะดากอนได้นั่นเอง ต่อไปครับ ไฟฉายสอดส่องครับ เอามา search เอ่อกาก้าคาตานะทั้งสองทั้งสองร่างนั้นนะครับเออเอามาเผื่อเผื่อไม่ขึ้นเนาะก็จะได้ใช้ใบนี้ search มาเล่นได้นั่นเองสำหรับ skill บอกว่านำ monster นินจาที่มีไซส์สองหรือสูงกว่าจากกองการ์ดเราขึ้นมือจากนั้นสับกองครับ เราไล่ไฟฉายสอดส่องได้หนึ่งครั้งหนึ่ง turn นั่นเอง ต่อไปครับ ใส่ติดไว้หนึ่งใบเนาะเผื่อ gauge ไม่พอนั่นเอง นั่นก็คือคันฉ่องวาลีครับ เป็นเอ่อการ์ดของของเก่าเนาะของเก่าตั้งแต่บล็อกแรก ๆของ เอ่อนินจาเลยเนาะเออวันนี้ก็ค่อนข้างเก่งเลยนะครับ เพราะว่ามันมี skill เนาะ counter charge สาม gauge ติด once per turn เนาะง่ายๆเลยเคาน์เตอร์ครับไล่ปุ๊บชาร์จสาม gauge อืม แต่ว่า เอ่อ gauge deck นี้มันค่อนข้างไม่ค่อยขาดเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันมีมันมีเวทที่บอกว่าถูกทิ้งแล้วก็ชาร์จสอง gauge อยู่แล้วนะครับเออแล้วก็มี gauge จั่ว gauge จั่ว gauge จั่วอะไรง่ายๆอยู่แล้วเนาะเพราะงั้นคันช่องก็เลยใส่แค่หนึ่งเนาะหรือใครมีมากกว่านี้แล้วอยากใส่ก็ใส่ได้เลยครับ เพราะว่า ผมก็มีแค่หนึ่งเนาะผมก็เลยพยายามใส่ไว้แค่หนึ่งนั่นเอง ต่อไปครับเป็นไม้ตายเนาะชินกาเกนทัวร์พานิเชอร์ครับวันนี้เป็นของชินกาเกนทัวร์ของคาตานะเวิลด์เนาะใส่ไว้สามใบพอครับ ไม่ได้ใช้บ่อยอะไรขนาดนั้นเนาะเราสามารถไล่ได้ถ้าพลังชีวิตคู่แข่งเท่ากับ ห้า หน่วยหรือต่ำกว่าครับ และมี monster ดากอดบนสนามของเราที่มีผลรวมของ power ของการ์ดบนสนามเท่ากับ หมื่นสองพัน หรือมากกว่านะครับ Cast cost ครับ จ่ายสอง gauge ยิง life คู่แข่ง ห้า หน่วยนะครับ การนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกและความเสียหายไม่สามารถถูกลดลงได้นั่นเอง เป็นไม้ตายเอาไว้ปิดได้ง่ายๆเลยเนาะ ปิดได้ง่ายมากนะครับใบนี้ เอาฟูมาแห่ตีแห่ตีไปก็ไล่ใบนี้สับเลยปิดเลยนะครับ จบเลย ง่ายๆเลยนั่นเอง ต่อไปครับ เป็น item เนาะ คมดาบมังกรเทพกาคุไนครับ Equip cost ครับ จ่ายหนึ่ง gauge หนึ่ง life ครับผม ถ้ามีดาวกอดบนสนามเรา monster ทุกใบในสนามของเรา power บวก สามพัน critical บวกหนึ่งนั่นเอง แล้วก็มี skill counter ครับ เมื่อเราถูกโจมตีสามารถทิ้งวิชานินจาหนึ่งใบจากบนมือของเราครับ ถ้าหากทิ้งครับ ยกเลิกการโจมตีนั่นเอง เป็นใบเอามากันได้ง่าย ๆ เลยเนาะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ deck profile คาตานะเวิลด์สายฟูมะดากอนหรือสายกาก้านั่นเองนะครับสำหรับใครที่มีข้อติชมหรือข้อสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ถามไว้ด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปไล่ตอบให้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ